ไปดูบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่ก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็หาทางรอดในยุคนี้ฮะยุคนี้มันลำบากนะ
ค่ะ อืม
ผลกระทบมากน้อยแตกต่างกันไปครับพาไปดูคุณยายวัย 70 ปีครับคุณยายท่านนี้ครับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยออกเร่ขายถั่วลิสงคั่วแต่ว่าคุณยายเนี่ยมีไอเดียดีฮะนอกจากการขายแบบ Delivery แล้วเนี่ยนะฮะยังมีการทำคิดค้นเครื่องคั่วถั่วลิสงขึ้นมาเครื่องคั่วของคุณยายเป็นยังไงไปดูภาพพร้อมกันครับ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงที่บ้านเลยนะครับของแม่ค้าขายถั่วลิสงคั่วรายนี้คือคุณยายสุทิศหิงงามครับอายุ 70 ปีนะครับคุณยายอยู่ที่บ้านตาไทยตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วก็วิธีการทำถั่วคั่วของคุณยายเนี่ยนะครับไม่ธรรมดาเพราะว่ามีอุปกรณ์พิเศษที่คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาเองครับ ก็คือใช้ ใบพายของรถไถใบผานของรถไถฮะนำมาประกบกัน2อันฮะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพไปด้วยนะครับแล้วก็ให้ช่างเนี่ยเชื่อมติดกันตรงกลาง
ค่ะ
แล้วก็เอาผานไถเนี่ยนะครับมาประกบกันเป็นวงกลมแล้วก็มีช่องกลวงอยู่ข้างในฮะ เนี่ยฮะแล้วเวลาคั่วเนี่ยก็เอาถั่วใส่เข้าไป แล้วก็หมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา เนี่ยฮะ คุณยายบอกนี่คิดเองนะครับดัดแปลงเองฮะ
อืม
ทำเป็นฝาเปิดฝาปิดแบบนี้อย่างที่บอกใส่ถั่วลงไปเทถั่วลงไปนะฮะแล้วก็ ใส่ทรายเข้าไปด้วยเวลาคั่วเนี่ยพอคั่วเสร็จนะครับก็จะมีคานเหล็กเนี่ยยื่นออกมาสองข้างค้ำไว้กับง่ามไม้นะฮะแล้วก็หมุนโยกแกว่งไปแกว่งมาครับพอคั่วสุก เนี่ยเขาบอกว่าเร็วกว่าปกติด้วยนะฮะ
ค่ะ
ที่สำคัญคุณยายบอกมันหอมนะลูกทั้งหอมทั้งกรอบไม่ไหม้ง่ายกว่าการคั่วด้วยกระทะอีกฮะแถมไม่เปลืองแรงประหยัดเวลาจากนั้นก็นำมาบรรจุใส่ถุงขายได้เลยฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ออกตระเวนไปขายยังร้านค้าต่างๆใน3อำเภอก็อำเภอสังขะอำเภอบัวเชษอำเภอกาบเชิงนี่แหละคุณยายบอกว่าประกอบอาชีพนี้มา30 ปีแล้วฮะมีลูกค้าประจำเยอะเลยครับแต่ละวันเนี่ยก็จะทำแบบวันเว้นวันเพราะว่าทำไม่ทันแต่ละรอบเนี่ย100 กิโลกรัมขึ้นไปฮะแล้วก็ต้องใช้เวลาแพ็คอีกต่างหากนะครับไม่ใช่แค่คั่วอย่างเดียวพอคั่วเสร็จเอามาแพ็คอีกตั้งแต่ทำมาเนี่ย100 กิโลกรัมขายหมดไม่มีเหลือ
ค่ะ
และที่สำคัญไม่ใช่แค่นั้นไม่พอด้วยซ้ำฮะ
อืม
แต่ทำไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
มากกว่านี้ไม่ไหวแล้วส่วนรสชาติอร่อยหรือไม่เนี่ยคุณยายบอกแล้วแต่คนกินล่ะลูก ยายทำเนี่ยสุดฝีมือแล้ว
ค่ะ
อร่อยไม่อร่อยขึ้นกับคนกินฮะราคาถั่วลิสงที่คุณยายขายเนี่ยขายส่งนะฮะขายเป็นพวงฮะพวงละ14ถุง100 บาทร้านค้าไหนซื้อเยอะก็ลดให้ฮะแล้วทางร้านเนี่ยเขาก็ไปขายปลีกต่อถุงละ10 บาทนะครับเนี่ยฮะก็ต้องปรับปรุงดัดแปลงก็ต้องพัฒนากันไปนะครับ
ค่ะ
ในช่วงสถานการณ์แบบนี้แต่คุณยายแกก็เล่าอย่างภูมิใจ
ค่ะ
ด้วยไอเดียที่แกคิดค้นมาวิธีการ
อืม
อืม
คั่วใหม่ๆนะฮะ
โอ้โฮสุดยอดจริงๆ